สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับไม่อยากให้พลาดเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นขุด Bitcoin นะครับโดยที่ว่าใช้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือของเรานะครับก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับโดยที่ว่า เรา ทำงานผ่าน เว็บนะครับเว็บที่มีชื่อว่า CryptoTab นะครับ อ่าก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับส่วนใครที่ใช้โทรศัพท์ Android หรือว่า iPhone นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Google Play หรือ Play Store นะครับก็พิมพ์คำว่า CryptoTab นะครับในการดาวน์โหลดตัวเบราว์เซอร์ตัวนั้นมานะครับเพื่อที่ว่าจะทำการขุดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ เป็น PC นะครับก็ ให้คลิกลิงก์ที่ผมให้มานะครับแล้วเข้าไปดาวน์โหลดนะครับมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับก็ให้มาดูตรงนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครเป็นระบบคอมพิวเตอร์ก็กดได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่า accept and install นะครับระบบก็จะทำการดาวน์โหลดให้นะครับอยู่ที่แถบมุมซ้ายล่างนะครับแล้วก็ ให้เราทำการ ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ตรงนี้ผม ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยดีกว่านะครับโอเค เดี๋ยว เรามาเปิดตัวเบราว์เซอร์กันดีกว่านะครับแต่ผมก็ได้เปิดไว้แล้วแหละ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครเข้ามานะครับมันก็จะยังไม่ใช่หน้านี้นะครับก็ให้ทำการล็อกอินก่อนนะครับ ก็ใช้เป็น Gmail นะครับในการล็อกอินหรือว่าเป็น Facebook ก็ได้นะครับในการ ล็อกอินนะครับตรงนี้ผมก็ได้ทำการล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะ เข้าสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเริ่มต้นในการขุดได้ยังไงนะครับ ก็มาดูที่ตรงนี้นะครับคำว่า mining speed นะครับ ก็ให้เรา เลื่อนตรงปุ่มนี้ไปนะครับก็จะมีอยู่แค่สองระดับนะครับก็อยู่ที่ น่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับก็ อยู่ที่คอมพิวเตอร์ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับก็ผมเลื่อนไปที่ Mac เลยแล้วกันนะครับ ก็ เครื่องคอมผมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมเปิดหลายโปรแกรมด้วยนะครับแต่ปกติถ้าว่าถ้าผม เปิดตัว CryptoTab อย่างเดียวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย เลยนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับอ่าแล้วมีอีกเรื่องนึงนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีหรือว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ แจกฟรี X สอง นะครับ ก็คือว่าเรามีกำลังขุดเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะได้กำลังคูณสองไปนั่นเองนะครับ สมมุติว่า กำลังขุดของเราอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ เขาก็จะคูณสองให้ก็ เป็นที่ สองพัน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวเบราว์เซอร์ของเราดีกว่านะครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณนี้นะครับ ส่วนขั้นต่ำในการถอนนะครับ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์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 หนึ่ง นะครับ ก็ถ้าเกิดว่านับจาก จุดทศนิยมข้างหลังมานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ตามความเข้าใจของผมเองนะครับ ผมก็จะหาวิธีในการจำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในโทรศัพท์กันดีกว่านะครับ ว่าเราจะดาวน์โหลดอะไรกันยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปที่ Play Store นะครับ ตอนนี้ผมเข้าเป็นตัวอย่างให้ใน ในคอมนะครับ เราลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับคำว่า CryptoTab นะครับ ตัวแอปเองนะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ตัว CryptoTab ธรรมดากับตัว CryptoTab ที่เป็นตัว Pro นะครับ ตัวที่เราจะจำเป็นจะต้องใช้จริงๆนะครับ จะต้องใช้เป็นตัว Pro นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อตัวแอปตัวเนี้ย เราก็จะไม่สามารถทำการขุดในโทรศัพท์ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราโหลดตัวธรรมดามาเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นเบราว์เซอร์ธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่สามารถที่จะทำการขุดได้ โอเค เดี๋ยว ผมจะเข้าไปดูในโทรศัพท์ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ต่อโทรศัพท์ก่อน ตอนนี้ผมก็ได้ต่อเข้าโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใน โทรศัพท์ของเราหน้าตามันจะ ประมาณไหนนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ทำการซื้อแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดู กันดีกว่านะครับ ตรงนี้ผมก็ได้ทำการ ล็อกอินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากำลังขุดของโทรศัพท์ผมเนี่ยจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับกำลังขุดก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมได้ลองทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็โทรศัพท์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น วาย เก้า สองพันสิบเก้า นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรใช่ไหมครับสำหรับการขุด Bitcoin นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสมัครจะมี ลิงก์ ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็ สมัครกันได้เลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าถูกใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ